วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ นี่ มาพี่น้องมากินไส้ตันครับมื้อนี้ โอ้ย ตันจูรูเลย <laughs> แซ่บๆ ครับ ได้มาสองพวงประมาณ 2 กิโลครับ นี่ น้ำจิ้มน้ำแจ่วเฮา จิ้มแจ่วซีฟู้ดรสเด็ดครับ นี่ แซ่บๆ แกมผักสลัดแหน่ ผักกาดกรอบแหน่ครับ หมากถั่วมาพร้อม มา บ่หลายยายห่างพี่น้อง
หั่นให้กัน
เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา
หั่นให้กันชิ้นน้อยๆ เด้อ
<laughs> มันพลอยแล้ว ดำต้มจนพลอยแล้ว เอาชิ้นใหญ่ก็ พ่อดำตัดให้ เลย เลย ลงมือเลย ใส่แจ่วแซ่บๆ ครับ
นี่ อันนี้ก็มา
ใส่กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ จิ้มเลยเด้อเบ้อ ขออนุญาตตัดก็ได้พี่น้องเด้อ รสเด็ดปะ น้ำจิ้มเป็นอะไร เผ็ดจวดจ้าด ตำก็ได้ครับ ผู้ลางคน อันนี้เฮาสิเอามาต้มจิ้มแจ่ว มา ลงมือเลยเด้อเบ้อ โอ้ คือติดเป็นคักแท้นะ เอา ซ้อนสองมาก่อน นี่ ไส้ตันจูรูครับ กรุบ
ๆ มันกันอันใหญ่กว่า ป๊าด
กรุบ มันดีขนาด
กรุบนำ
บ่เหนียวนะครับ ต้มเปื่อย กินไปนำ หั่นไปพร้อม ต้มใส่หัวสิงไค ใส่รสดีครับ ฟ้าฮ้องมาเลยระเบิด นี่ ตอนเลย แซ่บนะเบอร์เนาะ แจ่วซีฟู้ดรสเด็ด
ทางล่าง ทางล่าง ดึงกันนะ
มันค่อยๆ
เอาเส้นประมาณนี้ อุ้ย
ต้มจนเปื่อย หน้าเขาหยอด อาทิตย์หน้ามาก็เขียว
เสียงนก
นกเอี้ยงมาหากินข้าวคนบ่ เอาหน้าหยอด หลายคนย้านมันเหนียว บ่เหนียวครับ ใช้เวลาต้มคราวเดียวนั่น ตันจูรูเลยป่ะ
อันนี้ไงแต่ว่ากรุบ
ว่านี่มันแซ่บนะ มัน บางมันตัน บางมันเป็นว่ามันตัน ไส้ตัน มันจะกรุบกว่ากันครับ กรุบกว่ากัน มันยังมีครับ น้ำฮ้อน มีสองแบบ อันนี้แบบไส้น้อย ได้มาสองไส้ ไส้น้อยกับไส้ใหญ่
นี่ จะเด็ดออกเองก็ได้ละ
เด็ดรส ตรงนี้มันพลอยเนาะ แซ่บบ่หน่อยนะ มันข้างพลอย <laughs> เด็ดออกเองก็ได้ คือเราเบอร์ว่า ตัวน้อยแฮงอ่อนเนาะ นี่แจนหนึ่ง
เอาตอนใหญ่ก่อนไหม
ตอนใหญ่บ่ พ่อดำซอยให้เด่นบ่คักบ่ ตอนใหญ่ อันนี้เป็นของหมูครับ บางคนเพิ่นเอิ้นว่ามดลูก บ่มีทุกตัวเด้อพี่น้อง มีเป็นบางตัวครับ
นุ่มแฮง
มันนุ่มแล้ว
อุ้ย
ปีนี้ได้ผมทรงใหม่ ขึ้น ป.1 ครับ ระเบ้อ เห็นบ่ ม่วนอยู่บ่ไปโรงเรียนนะ มื้อนี้ครูให้กินข้าวกับหยัง ทางโรงเรียนก็มีอาหารกลางวันให้พร้อม
แกงขะแนงไก่
โอ้ แกงขะแนงไก่ใส่มะเขือหลายๆ ใส่มะผัก
หัวมันอยู่ไสบัดนี้
ผมรู้สึกใจอันหน่อยครับ สงสัยจะเป็นตัวน้อยมันอ่อนกว่า
เริ่มเอาตัวใหญ่แล้ว เอาตัวใหญ่เลยได้
เอาลง
ตัวใหญ่กับนุ่มคือกัน
ยังมีหลายอยู่เทิงเถียง ครับ ตุ้ยซีฟู้ดพี่น้อง ออกสีส้มๆ จักหน่อย <laughs> เผ็ด ส้ม หวานครับ อยู่ในถ้วยเดียวกัน แล้วก็หอมกระเทียมเนาะ ระเบิด กินเพื่อแม่เอฟซีเด้อนะ ผู้เพิ่นบ่อยากใส่ตันครับ แมงมะลีเด้อพี่น้องเด้อ มีครับ ช่วงนี้กำลังมา แบบหลายแฮง พ่อดำซื้อไว้ท่า รอบก่อนผู้บ่ได้กินก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันเบิดปลา <laughs> เพราะว่าทางเฮาก็โอนเงินคืนเพิ่น เพราะย้านบ่ออก บัดนี้มันมาออกอีกครับ ฝนตก ฝนตกออกอีกบัด มีแต่ตัวไข่ๆ พี่น้อง ตัวผู้เขาก็แยกออกต่างหาก เฉพาะตัวผู้ก็มี ขะไข่ก็มี สำหรับแมงมะลีนะครับ ผู้ใดสนใจ หรือว่าอึ่งไข่ครับ เป็นอึ่งแม่ไข่ ตัวใหญ่ๆ เลย จวดด้วยกันนี่เนาะเจ้าเนาะ เป็นเสียวเอาคือฝนที่ตก เอ้า พ่อดำก็อิ่มเลยเบอร์ เบอร์อีกแม่ ไส้ตันพลอยๆ ครับ แซ่บๆ ฝากต้อนพี่น้องเฮา สำหรับวันนี้ครับ พี่น้องท่านใดสนใจอีหยังครับ สามารถทักทายเข้ามา หรือว่าแต่ก่อนเนาะ ไข่เป็ดครับ ไข่เป็ดลูก ไข่ลูกระยะ 2 พี่น้องท่านใดสนใจครับ ทักทายกันเข้ามา ว่าแต่ว่าเฮาก็บ่ได้กินแต่หึงเนาะ ระเบ้อเนาะ มันสิออกมันๆ ครับ ไข่ลูก สำหรับอึ่งไข่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ เป็นอึ่งฝนแรกนะครับ ตอนนี้พ่อดำก็บ่ได้ซื้อแล้ว แต่ว่าเฮาก็เก็บไว้ ฟรีซไว้พี่ให้น้องเฮา สิบ่ค่อยมีแมงเม่า หรือว่าบ่มีเลยครับ อึ่งยังบ่ทันได้กินแมงเม่า เพิ่นเอิ้นว่าอึ่งฝนแรก เพิ่นว่า เอา แซ่บๆ เหมือนกันครับ เอาไปต้มใส่ใบมะขามอ่อนครับ ยามนี้ใบมะขามอ่อนก็หลาย หรือว่าต้มแล้วพี่น้องอยากเอาไปซั่ว ซั่วใส่ผักแพวหอมๆ ครับ แซ่บคือกัน เอา ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ไส้ตันแซ่บๆ จิ้มแจ่วซีฟู้ดรสเด็ด พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ ให้พ่อดำในเด้อ เพจฮักนกชาแนล เพจจริงครับ เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ